โอ้ยเธอ เมื่อกี้ต้องหอมแก้มอ่ะเธอ
เลยเป็นแผลเลยเหรอเนี่ย
ใช่ พี่อิงแอบกัดด้วย เฮ้ย
ฉันหอมข้างขวาค่ะ
อ๋อโอเค
อ่ะขอเสียงดังๆให้กับบิวกิ้นพีพีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เป็นไง ทุกคนอาจจะคิดว่าจะมีน้องพีพีคนเดียวป่ะตอนแรก
ไม่เขาบอกไม่
เอาไม่เหรอ เอารู้เหรอ ฉันแอบเห็นนะ
เห็นอะไรพี่
ใน X ใน X
ว่าอะไรฮะ
มีคนเขียนว่าถ้าพีพีบิวกิ้นมาเป็น guest คอนพี่อิงจะเอาจะอมเท้า
คนไหนอะ
ฉันไม่รู้คนไหนแต่ฉัน
ฮะ
cap ไว้แล้ว ฉันแบบตอนฉันได้เห็นฉันแบบ อ่า
หุยตายละ
เขาบอกถ้ามาเป็นทั้งคู่เขาจะอมเท้า
หุยมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่าคอนเสิร์ตนี้แล้วเหรอเนี่ย
ฉันก็เลยแบบว้าว เขาจะลบทิ้งหรือเปล่า <laughs> เออ
อ๋อ
อ่า
ก็
digital footprint น่ะมันไม่มีหายไปหรอกใช่ไหมฮะ
เออ อ่า นั่นแหละค่ะ ก็จริง ๆ จริงๆบิวกิ้นเคยมาเป็น guest แล้วเมื่อสามปีที่แล้วตอน Easy Land แต่พีพีเนี่ยเอาจริงเราไม่เคยร้องเพลงคู่กันเลย
ครับ
ก็ไม่เคยนึกถึงอยู่แล้วนี่
เนี่ยแล้วฉันก็ต้องเป็นเจเจที่แบบต้องคอย balance ทุกคนขอฟ้องได้ปะ คือ คนนี้ก็ขี้น้อยใจ คนนี้ก็ขี้งอน บางทีเราเจ๊ก็ทำตัวไม่ถูก บางทีก็คนนี้โทรมาฟ้อง คนนี้โทรมาฟ้องนะคะ ก็ฉันฉัน
แล้วสรุปใครผิด
เฮ้ยผมไม่ได้ฟ้องนะผมแค่โทรไปแชร์ให้ฟังใช่ไหม
อ่ะ ไปละ
<laughs>
ไม่รู้จะทำไง อ่ะจริงๆเราสามคนนะคะ ก็
ครับ
รู้จักกันมานานมากเนาะ
ครับ
นานมากๆ ตั้งแต่สมัยแบบพี่ผมสั้นอะมีช่วงออกดีใจด้วยนะแล้วก็
โอ้ พี่อิงผมสั้นเหรอ
อ้าวสั้นปะตอนนั้น พี่ตัด เราเจออิงเดียวกันไหมเนี่ย
ก็คือตอนนั้นที่เจออ่ะ
ผมสั้น
เออผมสั้น
อ่า
ใช่
ผมสั้น
แล้วตอนนั้นน่ะ เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกัน
ใช่
ครับ
เราเป็นสามคนเลยค่ะตอนนั้น
ใช
ใช่
่
แล้วเราก็เหมือนได้สนิทกันหลังจากนั้น
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่จ้างเราอีกเลย
ใช่ หลังจากนั้นก็ไม่มีพรีเซนเตอร์สามคนอีกเลย
เหมือนเขาแบบดึงคนนั้นถอนคนนี้เนาะแล้วก็ไม่เคยแบบวนมาเจอกันอีก
อ่า
แบบครบทีม
จริงๆ
ฮะ
ก็ที่พูดทั้งหมดเนี่ยก็
จ้างได้ครับ
จ้างได้นะคะ เข้าได้เลย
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 เข้าได้เลยพี่ว่างอยู่ ผมก็ว่างนะ อ่า
อ่า
present ได้นะคะ
เอาผมเจไม่ว่างแล้วอะ
เอาตรงไหนอีกเอาตรงไหนอีก
แต่ผมผมยาวกว่าอีกนะเนี่ยน่าจะเหมาะกับ
เจมีผมแล้ว Head and Shoulder
product มากเลย
ไหนคะอืม
ไม่ใช่วิกนะฮะฮะ
นั่นแหละค่ะ ก็มันก็เลยทำให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆเนาะ
คุยกันมาเรื่อยๆครับผม
อืม แล้วก็พอพี่อิงจะมีคอนเสิร์ตสิบปีเนี่ย ก็รู้สึกว่าอยากให้มีทั้งสองคน เพราะว่าเป็นสองคนที่เอาจริง ๆ รู้สึก อุ่นใจทุกครั้งนะที่แบบได้เจอได้แบบว่าได้คุยต่างๆเพราะรู้สึกว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่น่ารักมากๆกับอิงนะคะแบบน่ารักมากจริงๆนะคะก็ขอบคุณมากที่เป็นน้องที่น่ารักมากทั้งสองคนให้กับฉันโอ้ยอย่าอย่าอย่าแตะตัวอย่าร้องเดี๋ยวร้องไห้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อุ้ยพรุ่งนี้พี่พีมาดู
พรุ่งนี้เหรอ มาดูไง
เออพรุ่งนี้พี่พีมาดู
เราโป๊ะเนาะอ่ะพรุ่งนี้ที่บอกเลยว่าพี่เซ็กซี่มาก
เออ
เป็นชุดมาดูที่เซ็กซี่มาก
เออเพราะ
พี่อิงพรุ่งนี้เซ็กซี่กว่านี้หรือเปล่า
นี่ก็โชว์แล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาชุดน้องพี่พีไปใส่
เออ เอาละวะ
แค่นี้ก็สิบปีว่าไม่เท่าตาเห็น
อ่ามันได้อีกป่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลย
แต่วันนี้น้องพี่พีมาเป็นอะไรเป็นพี่กิต
เป็นพี่กีดวันนี้เขาบอกให้มาเป็นพี่กีด
เออหล่อไหมคะหล่อไหมคะแล้วคนนี้หล่อไหมคะ
สวยคนนั้นเขาสวย
คนนี้เขาสวยค่ะเขาผมยาว
ผมยาวเขาสวย
ผมยาวครับ ผมยาว
อ่ะไหนๆก็มาทั้งสองคนแล้วนะคะก็เดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยที่จะร้องด้วยกันเป็นเพลงที่เมื่อกี้ร้องเพลงลังเลของพี่ไปแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงของบิวกิ้นบ้าง
ครับ
ได้ครับ
เพลงที่อัปเดตล่าสุดเออจริงๆก็สุดๆไหมเพลงเนี้ยก็ปีนี้
สุด
เกือบสุด
สุด
เพลงใครเนี่ย
สุดใครวะเกือบสุด เกือบสุด
เออเกือบ
เออ
เพราะว่ามี
สุด
เกือบสุดอ่ะเกือบสุด
เกือบสุด เกือบสุด
อะไรอ่ะ
ยัง
อะไรอ่ะอุ้ยเธอ
อะไรอ่ะ
ผมได้เป็นอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยโอ้ handsome สุดๆเลยอ่ะ
บิวกิ้นจะผมยาวพี่แล้วอะ
เออได้ดิ
มันมันเป็นการอ่าอย่างที่เราจั่วไว้เมื่อวานเนี่ยวันนี้มันเป็นการสร้างอิสรภาพให้กับทรงผมว่าเรายังว่างอยู่
อ่
สำหรับ
อ๋
า
ผมของเรา
อบิวกิ้น
ครับ
เมื่อกี้พี่โดนหอมแก้ม
เฮ้ย
จัดการให้หน่อย
ทำไมพี่ ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
พี่พี่หอมแก้มพี่เหรอ
อืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้คอนเสิร์ตพี่อิงเขา
โทษนะยังจำเป็นอยู่ไหมฉันยังจำเป็นไหมตรงนี้บิวกิ้นและพีพีนะคะก็เป็นแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตของอิงนะคะแล้วก็จริงๆจะบอกว่าสองคนนี้สนิทมากแล้วก็เมื่อวานมีคนที่ที่พูดไปว่ามีคนในเอกเขาพูดอะ
ครับ
ว่าเขาจะอมเท้าถ้าเกิดเธอสองคนมาเป็นเกสฉันอะ
เนี่ยผมก็รอดูอยู่เหมือนกันเนี่ย
ฉันฉันเข้าไปส่องมาเขาเขาอมจริงแล้วนะ
เฮ้ย
เขาอมแล้วเหรอ
อืม
เขาโพสต์ได้ปะ
ฮะ
เขาโพสต์ไหมตอนเขาอม
คือขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำตามสัญญา พวกเราสามคนรู้สึกดีใจมาก เฮ้ย ไม่ได้ พวกเราสามคนรู้สึกแบบรู้สึกว่าเออประทับใจคือจริงๆจริงๆอ่ะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่อิงก็พูดเล่นเฉยๆนะคือ
ประทับใจมากอ่า
เออ
เห็นแล้วแล้วเขาก็เออแฟนคลับเธอสองคนเขาเขาพูดจริงทำจริงมากเลย
ครับ แต่แต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจคืออะไรรู้ไหมคือสิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือพี่อ่ะมีคอนเดี่ยวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โชว์สามสิบสี่สิบเพลง
อืม
แล้ววันนี้พี่ก็โชว์อีก
อ่ะฮะ
พี่ยังมีเวลาไปส่องเขาอีกเหรอเนี่ย
ใช่ปะ
เออ
ไม่คือพี่ไม่ได้ส่องแต่แบบมันขึ้นมาเองอะ
อ่
อ๋อ
อืมเหมือนแบบว่าเขาเหมือนอาจจะเป็นอัลกอริทึมหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
า
อ่า
เออใช่แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของบิวกิ้นพีพีด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการอมเท้าเนี่ยเหรอ
คือ ไม่ใช่ขอบคุณที่มาดู
อ๋อ
โอ้ยคือจริงๆจะบอกว่าทุกคนก็รักน้องๆแหละเราก็เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นแหละค่ะสองคนนี้เป็นน้องที่สนิทมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้สองคนนี้เนี่ยได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีครบรอบสิบปีของพี่อิงขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมากๆคือสองคนนี้ให้ของขวัญตั้งแต่หลังเวทีแล้วนะคะก็น่ารักมากมากๆมากๆค่ะขอบคุณมาก
อืมพร้อมร้องไห้ยัง
ทำไมอ่ะ
เขาให้พูดความในใจ
อ๋ออ่ะมา
อ่า ก็ ก็จริงๆรู้จักพี่อิงมาประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะพี่อิงที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าคือพี่อิงเป็นเป็นพี่สาวที่น่ารักจริงๆแล้วก็คอยรับฟังแล้วก็คอย support เราสองคนอย่างเงี้ยเสมอมาเลยแล้วก็จริงๆพี่ดีใจมากๆที่ที่พี่อิงชวนมาคอนเสิร์ตนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราเราไม่ค่อยได้เจอกันเนาะแต่ทุกๆครั้งที่พี่ได้คุยกับพี่อิงอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบเออมัน มันน่ารักมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนได้มีพี่อิงมาในชีวิตพี่ครับ
อย่าร้อง
แล้วใครจะร้องกันแน่
กลายเป็นใครจะร้องกลายเป็นน้องพี่ร้องแทนคือจะบอกว่าขอพูดถึงพี่พีก่อนนะอย่าเพิ่งงอนโอเคแป๊บนึงนะ
ได้ได้พี่ ได้เลยได้เลย
โอเค คือต้อง balance ความรู้สึกค่ะทั้งสองคน
เนี่ยผมดูเป็นคนงี่เง่าไปเลยเนี่ยทีเนี้ยผมไม่ได้พูดอะไรเลย
จะบอกว่า สำหรับเราเรารู้สึกว่าสองคนนี้เป็นเป็นน้องที่น่ารักมาก เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันอะเราก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วเราเองก็อาจจะไม่ได้แบบถูกเขาเรียกว่ามีเพื่อนเยอะในวงการนะตอนนั้นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สองคนนี้เข้ามาเป็นเพื่อนในวงการคนแรกๆณวันนั้น แล้วก็หลังจากวันนั้นน่ะก็รู้สึกว่าไม่ว่าบิวกิ้นจะทำอะไรพีพีจะทำอะไรอะรู้สึกอยากไปแบบ support อยากไปให้กำลังใจแม้ว่า คือเราก็เติบโตกันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าดีใจอะที่ได้เห็นน้องๆเติบโตขึ้นไปแล้วก็ยังไม่เคยลืมกันเลย แบบไม่เคยลืมว่าเราเคยรู้จักกันยังไงอะไรเงี้ยหรือแบบพีพีพูดว่าเนี่ยตอนเนี้ยพี่อายุเท่าพี่อิงตอนรู้จักกันวันแรกเลยนะอะไรเงี้ยมันทำให้พี่รู้สึกว่ามันเป็น
แก่อ๋อไม่ใช่
อ้าว
อ๋อไม่ใช่แบบพยายามนึกตามแล้วอิน
ขอขอแป๊บนึงนะ
เออ
ลิปสติกติด
อ๋อลิปติดน้องพี่ติด
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ คือทำให้พี่รู้สึกว่าเออจริงๆสองคนนี้เขาก็ไม่ได้ค่อยรับเป็น guest คู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอติดต่อไปแล้วรับเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่น่ารักเสมอแล้วก็ไม่เคยลืมอะไรเลยสำหรับพี่สาวคนนี้ขอบคุณมากๆทั้งสองคนถึงบิวกิ้นจะแบบชอบกวนอะไรแล้วแล้วแต่ชอบแบบกวนเจนะแต่ว่าจริงๆกินน่ารักมากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีมุมที่แบบเขาแบบ support เราในแบบของเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆดีใจมากๆจริงๆกับแกแล้วก็พี่ด้วยนะคะอ่ะกลายเป็นฉันพูดหมดเลยอ่ะขอเสียงให้บิวกิ้นกับพีพีหน่อยได้ไหมคะ
ก็ดีใจมากที่ได้มาเป็น guest ให้กับพี่อิงนะครับผมก็จริงๆผมเคยมาขึ้นคอนเสิร์ตพี่อิงที่นี่เมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าดีใจมากที่พี่อิงแบบนึกถึงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็เพิ่งรู้จักกันได้ประมาณ สองสาม ปีแต่ก็รู้สึกว่าสนิทกันมากเลยพอมาถึงคอนรอบนี้สิบปีอ่าตอนที่พี่อิงชวนเราสองคนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันแทบจะไม่ต้องคิดเลยมันเหมือนเราเป็นเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราเราเป็นคนที่ที่คอย support กันทุกๆเรื่องอยู่แล้วไม่ว่ายังไงก็ตามก็สิบปีของพี่อิงก็เป็นสิบปีที่สุดยอดแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกันมาตลอดแล้วก็รอดูคอนเสิร์ตพี่อิงสิบห้าปียี่สิบปีแล้วก็สามสิบปีสี่สิบปีหกสิบปีครับผม
อ่ะร้อยร้อยปีเลยไหม
ร้อยเอาสักหกสิบก็พอ
โอเคโอเค อ่ะก็นั่นแหละค่ะก็ความน่ารักของน้องทั้งสองนะคะจริงๆพีพีให้ของขวัญมาแล้วเป็นของขวัญที่แบบใหญ่มากตอนเปิดประตูเข้าไปอ่ะแล้วเจอคือตกใจมากน้องพีให้ดอกกุหลาบจำนวน
สองร้อยดอก
สองร้อยดอกกับฉันมันแบบใหญ่มากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เคยได้เลยในชีวิตนี้นะคะขอบคุณมากๆน้องพี่บอกว่าน้องพี่เป็นอะไรนะ
ฮะ
เป็นเป็นเป็นแฟนอะไรนะ
อ่า
เป็นแฟนคนหนึ่งของเจ๊
เป็นผัวสาว
พยายามพูดให้ซอฟต์ละ
หนูจะเป็นน้องที่น่ารักของพี่อิงไงอ่า
อืม เออคนนี้เขา
แล้วสรุปรักใครมากกว่า
ไม่ผมไม่ได้กดดันอยู่แล้วผมสบายๆแต่ผมรู้จักผมรู้จักพี่อิงก่อนนะต้องบอกเฉยๆเพราะว่า
สองร้อยดอกนะ
เรารู้จักกันก่อนตอนไหน
เรารู้จักกันตอน live session ไง
อันนั้นมันหลังอีก
เอาเหรอ
อุ๊ยแพ้
แต่ผมมาฟังเพลงพี่ตั้งแต่ Chilli White Choc เลยมีก่อนนั้นอีกหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะรักรักเท่าเท่ากันรักเท่าเท่ากันค่ะอ่ารักรักอ่ะกอดกอดกอดรักรักกอดกอดกอดนั่นแหละสำหรับไปเข้าเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
โอ้โหเข้า
เราพูด
เข้าโค้งๆเลย
เราพูดกันมาค่อนข้างยาวแล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออมันครบถ้วนมากๆแล้วเนาะสำหรับความสัมพันธ์ของเราสามคนก็จริงๆเรารู้จักกันตอนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันสามคนแต่ว่าพรีเซนเตอร์สามเขาได้อีกนะคะ
อ่าไม่พอบอกใช้คำว่าความสัมพันธ์ของเรามันครบถ้วนมากๆมันเหมือนแบบหลังจากนี้เราไม่ต้องมาคบหาสมาคมกันแล้วเนาะมันดูเหมือนแบบพอแค่นี้ไงไม่รู้
ยังไงดีอะพี่
เข้าใจเพียงล่ะเพียงเข้าใจเพียงล่ะ
อ่ะมาสำหรับเพลงต่อไปนะคะเพลงนี้ที่จะร้องเป็นเพลงชื่อว่ารักแรกพบนะคะเป็นของบิวกิ้นนะคะซึ่งทั้งสองคนเนี้ยเคยมีประสบการณ์รักแรกพบไหมอันนี้ถามเฉยๆไม่ได้ไม่ได้อะไร
อ๋อทำเฉย
เออถามเฉยๆอ่า
เคยเจอคนหนึ่งเคยเจอคนหนึ่ง แรกๆหนูก็ไม่ค่อยชอบหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่แบบเหมือนหนูจะเป็นรักแรกพบของเขา
อ๋ออันนี้เล่าเล่าในมุมเขาไปเลย
เล่าเล่าไปก่อนเล่าไปก่อน
เออแต่เป็นใครก็ไม่รู้ไงเนาะ
นานแล้วคือ
เออเออ
ลืมไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
รักแรกพบของผมมันก็มีเมื่อไม่นานมานี้
เฮ้ย
เฮ้ย
กับน้องเจเน็ตเป็นหมาของผมเอง
อื้อหือ
เป็นน้องหมา
รักหมาไปเลย
เป็นหมาไปเลย
อืม
<laughs>
อ่ะ
ดีแล้วไง เป็นพ่อหมาไงล่าสุด
พ่อหมา
เออเขาพามาห้องซ้อมด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะก็นั่นแหละค่ะสำหรับเพลงต่อไปนะคะ ชื่อเพลงว่ารักแรกพบค่ะ